นี่ผมก็ส่งเสร็จแล้วนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับผม นะครับ ก็คือว่าถ้าใครดูผมสรุปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดูคลิปเอ่อหลังจากนี้นะครับผมนะ มันอาจจะไม่ต่อเนื่องอาจจะดูงงๆนะครับ ก็คือว่าตอนแรกอ่ะ ผมจะทำคลิปแบบว่าตอนผมวิ่งงานงานแถวเนี้ยศูนย์อยู่แถวประมาณราชพฤกษ์ใช่ไหมเออแล้วมันไปส่งแถวไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าไปไปมาเห็นเออพี่พี่เขารับสมัครนะครับ คนเพิ่มนะครับ ผมก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็มาโปรโมทให้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าสำหรับใครบางคนที่ติดโควิดเนาะไม่รู้จะทำงานอะไรหรือว่าตกงานเนาะก็จะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีรถยนต์มีเอ่อ ไม่ใช่รถยนต์ดิต้องมีมอเตอร์ไซค์มีใบขับขี่ แล้วก็สมัครลาล่าไว้อยู่แล้วนะครับนะ ก็จะเอ่อเข้าง่ายหน่อย เขาจะรับง่ายหน่อยนะครับ มีประสบการณ์อะไรเนาะก็ถือว่า เอ่องานตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นคลิปที่ผมทำแล้วนะครับนะ อืม ก็เป็นการส่งของเอ่อ Lalamove X กับเอ่อตัว Freshket นะครับ Freshket นะครับ ก็คือส่งอาหารสดนั่นแหละวันต่อวันนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นงานที่สายแบกนิดๆนะครับ แล้วก็แบกมากๆเลยนะครับนะแต่ว่าบางทีมันก็ขนแค่กล่องสองกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเอ่อทุกออเดอร์จะแบกหมดนะครับ ไม่ใช่ทุกออเดอร์ดิทุกทุกงานจะแบกหมดนะครับ ก็จะมียากยากมากยาก ยากมั่งง่ายมั่งนะครับผมแล้วก็การขนส่ง นะครับ ก็เริ่มต้นที่เอ่อหนึ่งกิโลถึงเก้ากิโลจุดหนึ่งประมาณแปดสิบบาทนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็จะเก้าสิบนะก็ ถือว่าถ้าทนนะครับนะผมก็อยากแนะนำให้มาลองกันดูนะครับ มาสมัครกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นะเดี๋ยวไปสอบถามเขาก่อนว่าเออเอาลิงก์นี้แปะ ใต้คลิปได้ไหมหรือว่าเอารูปขึ้นมาได้ไหมถ้า เอาขึ้นมาไม่ได้ก็คงจะไม่เห็นคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็อยากจะชวน พี่ๆที่ขับลาล่าแล้วสู้ไม่ไหวแล้วก็รองานน้อยก็ มาวิ่งเอ่อ X กับตัว Freshket ก็ดีนะครับเพราะว่าคือคือจะเห็นงานเลยวันหนึ่งเราจะขับเท่าไหร่แล้วก็ อาทิตย์แรกก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเราเพิ่งทำงานนะครับอาจจะได้งานไม่เยอะวันแรกอาจจะได้เงินไม่เยอะแต่ว่าขั้นต่ำถ้าวิ่งจริงๆนะครับก็ห้าร้อยอัพต่อวันนะครับนะห้าร้อยอัพ นะครับผมแล้วก็มันจะมีแดดร้อนบ้างฝนตกก็ต้องวิ่งการขึ้นห้างอะไรเงี้ยเราเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ่อเขาจะยิงงานมาให้เราเลยนะครับในประมาณประมาณสามทุ่ม ถึงเที่ยงคืนเขาจะยิงมาให้ดูเลยว่าเราอยู่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดพวกนี้ก็สมัครให้ได้ก่อนเดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีนึง นะครับผมแล้วก็เรื่องการติดตะแกรงนะครับถ้าใครมีตะแกรงอยู่แล้วก็สบายหน่อยถ้าใครไม่มีสามารถชำระเต็มได้หรือว่าผ่อนได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครไม่มีเงินก้อนเนาะเขาก็จะหักอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยหักค่าตะแกรงนะครับ โอ้มีอะไรจะพูดไหม อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมโชว์เงินให้ดูแล้วกันนะครับอาทิตย์แรกผมได้ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย อาทิตย์แรกผมไปติดตะแกรงใช่ไหม อาทิตย์แรกวันวันวันจันทร์วันจันทร์ไม่ได้วิ่งครับวันจันทร์ไม่ได้วิ่งวันที่วันอังคารไปติดตะแกรงวันพุธแล้วก็ วันพุธไปติดตะแกรงแล้วก็ไปรับเสื้อนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ดิวันอังคารไปรับตะแกรงไปรับเสื้อแล้ววันพุธก็มาวิ่งเลยนะครับผม เงินมันเลยได้ สามพันหกร้อย นะครับอาทิตย์ต่อมานะครับคือผมวิ่งเต็มอาทิตย์เลยนะครับก็คือได้ ห้าพันหกร้อย นะครับ ห้าพันหกร้อย เฉลี่ยก็ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับนะ อืมแต่ว่าที่ได้ ห้าพันหกร้อย นี่คือผมวิ่ง วิ่งเหนื่อยมากนะครับวิ่งเหนื่อยคือยังไงครับงานประมาณสิบเอ็ดตัวถึงสิบตัวก็คือการวิ่งเนี่ยคือมันเลทไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงอาจจะมีสองตัวเงี้ยเลทไปเลทไปบางวันเลิกห้าโมงบางวันเลิกห้าโมงครึ่งหกโมงเลยนะครับก็คือ เราเราวิ่งไม่ทันแต่ว่าขอเขายกเลิกได้นะแต่ว่าผมไม่ขอนะครับเพราะว่ามันเป็นงานของเราแล้วเราได้เงินแล้วเพราะมันไม่ค่อยมีโอกาสที่มันจะได้ยิงงานสิบเอ็ดตัวให้เราอะไรเงี้ยผมก็เลยวิ่งเลยนะครับผมก็เลยได้ ห้าพันหกร้อย นะครับ นะมันก็มีเหนื่อยบ้างนะครับแต่เป็นงานอิสระที่อิสระเกือบเกือบอิสระเลยครับแต่ว่ามันก็ยังทำตามกฎที่ต้องใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าแล้วก็ต้องส่งของลูกค้าให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับขนส่งให้ดีอะไรเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่ามาโปรโมทแค่นั้นแหละครับผม ก็ Lalamove X กับตัว Freshket นะครับนะผมก็ขับอยู่นะครับผมก็ขับอยู่จะขับประมาณสักสามเดือนสี่เดือนอาจจะขับไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าเราขับเนี่ยเราจะได้เอ่อติด Smart หรือ Star ด้วยนะครับถ้างานเราถึงอะไรเงี้ยเออ โอเคครับผมก็ไปดูคลิปตัวอย่างที่ผมวิ่งวันนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมเออมันมีจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้รับเอ่อมากมายอะไรมากมายนะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วไปสมัครแล้วไม่ผ่านนี่ก็อย่ามาว่าผมนะครับเพราะว่าบางทีลงคลิปช้าอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มไปแล้วนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็เอ่อมาถ่ายคลิปหน่อยนะครับผมก็มีเรื่องดีๆเรื่องดีๆที่ผมเอ่อพี่เขาลืมนะครับก็เลยไป ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็จะเอาไปให้พี่แกนะครับผมนะแล้วก็มันไปทางเดียวกันพอดีนะครับก็ช่วยๆกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราผิดหรือว่าไปไม่ครบยังไงเราก็ต้องแก้เองอย่างเช่นคราวที่แล้วที่มีคลิปแบบว่า เออผมลืมไข่อะไรเงี้ยคือต้องตีเปล่ายี่สิบกิโลมารับแล้วก็ตีเปล่ายี่สิบกิโลไปส่งนะครับผมคือของตัวลาล่าเราต้องรับผิดชอบเองจะเป็นแฟกเกจก็ต้องรับผิดชอบเองเหมือนกันนะครับผม โอเค นะครับก็ มาส่งให้พี่เขาแล้วนะครับเราก็ต้องไปต่อนะฮะ วันนี้เลทอีกแล้วครับท่านนะครับขนไปทั้งหมดก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กล่องนะครับ นะก็คือมันช่วงเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวแรกอ่ะตัวเนี้ย ยี่สิบเอ็ดกิโลเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ เออเลทอีกแล้วแหละไม่ทันหรอกนะ
ทางตะวันตกไปยังทางหลวงชนบท กอ
เนี่ยมันแอปมันแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ยผมโอ้ยตีเป่าก็ยี่สิบกิโลเอ้ยไม่ใช่ตีเป่าดิตีมาก็ยี่สิบกิโลมึงให้มาทางนี้กันเนี่ย แล้วมันจะไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ถนนดีเหลือเกิน เอ่อแล้วบางคนบอกจะเข้ามาทำไมก็ ผมไปไม่เป็นนะครับก็ต้องตาม จี พี เอส บ้านลูกค้าก็อยู่ไกล <laughs> โอ้โห โอ้ยบ้านใหญ่มาก นะครับผม ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงตอนนี้ผมก็อยู่ตรงแถวศาลายาธรรมศพนะครับผม เอ่อไม่รู้จะหาป้ายเจอไหม น่าจะเจอแหละ จะได้รู้นะครับว่าผมมาศาลายาธรรมศพจริงๆนะ นี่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 ป้าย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 ซอยศาลายาธรรมศพสี่สิบเจ็ด นะครับแต่ที่ไปรับของที่มาส่งอยู่แถวแถวถนนราชพฤกษ์อ่ะ คิดดูนะครับผมกี่กิโล ไหวอ่ะ นี่ไปส่งไหนครับพี่
อันนี้อ่ะ
อ่า
บางขุนเทียน
โอ้
กับ บางขุนเทียนโหที่เดียวกันเลยไม่เอาไปได้ไง
<laughs> ทางเดียวกันใช่ไหมต้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
แต่แต่อีกตัวมันเป็นตัว สามโมงถึงสี่
อ๋อ
แต่ตัวหนึ่งผมช้าไปแล้วไงชั่วโมงหนึ่ง
เลย อืมโอเคครับผม อ่าเนี่ยครับผมทั้งหมดก็สิบสี่อ่าสิบสามกล่องนะครับผม อ่ากล่องพวกนี้สิบสองนะครับแล้วก็ อ่าแช่เย็นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมมาสรุปแล้วพูดคุยดีกว่านะครับว่ามีเขตไหนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ อ่า ตอนนี้ที่ผมทำคลิปเขาเอ่อรับสมัครคนจำนวนมากนะครับผมก็เลยมาโปรโมทให้นะครับ แต่ผมไม่ได้ค่าอะไรเลยนะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆที่ว่างงานนะครับมาทำได้นะครับแต่ว่ามันจะสายแบกหน่อยแล้วก็ตะแกรงนี่ก็รออีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับ ตะแกรงนี่สามารถเอ่ออะไรไง คือผ่อนจ่ายได้นะครับเดี๋ยวเขาจะหักหักเครดิตของเราอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย นะครับผ่อนจ่ายได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปไปส่งก่อนนะครับผม